แต่นั่นคือสูงสูงเกินไปแล้วเขาไม่ขึ้นไปแล้วเนาะ
ขึ้นได้อยู่ครับแต่ข้างบนนี่มีกระดูกของสมเด็จย่าอยู่ชั้นบนสุดครับ
อ๋อเขาเก็บไว้ที่นี่เหรอครับผม
ครับผม
ไปเราลองไปดูหน่อยไหม
ได้ครับ
ครับผมแล้วตอนนี้ก็เรามาถึงที่อะไรนะ นี่ครับผมอ่าเจดีเนาะนี่มีชื่อเรียกอยู่นะเป็นจุดชมวิวเนี่ยผมมาอย่างที่เห็นเลยนะ จุดชมวิวพระอาทิตย์อุทัยนะผมดอยแม่สลองครับผมน้องเดี๋ยวผมจะมาจะให้ดูนะผมเส้นทางที่ผมเดินมาเมื่อกี้เนาะนี่ครับผมอ่า โหดูฮะ นี่นี่คือจุดสูงสุดหรือเปล่าวะเราอยู่จุดสูงสุดหรือยังครับนี่ผมเมื่อกี้ฝนอ่อยมาเล็กหน่อยก็เลยมีมีหมอกครับผมผมคิดว่าจะมาไม่ถึงแล้วนะ แต่ก่อนนี้ผมอ่ะโหนี่ฮะ โห เส้นทางที่เราฝ่าฟันมาเมื่อกี้นะผมอ่ะ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่เดินเข้าไปได้หรือเปล่านะ เนี่ยจะประมาณนี้ผม เนี่ยแค่นี้แหละผมมากี่ขาก็อยู่ตรงนี้แล้วถ่ายปกติตรงนี้จะมีอะไรนะมีคนขายของอยู่นะ ตรงนี้ที่นั่งครับผมอันนี้เราสามารถเดินไปไหนวะเนี่ย เดินขึ้นเดินลงได้เลยเหรอโอ้โหดูดิ ใครจะเดินไหววะเนี่ยดูดิ โอ้พี่น้องฮะดูฮะ นี่คืออะไรวะ เฮ้ยอ๋อสแกน คิว อาร์โค้ดนะผม อุ้ยเลื่อนเล่าต่างๆเนาะโอเค ไหนดูฮะ ฮู้ ใครจะเดินลงไปกับผมฮะ <laughs> ถนนนะผมบอกเลยว่าโอ้โหมันไม่มีรถไม่ค่อยมีรถวิ่งไปมานะผมก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะผมเพราะว่ามัน เออ เป็นไงเกือบ เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นไงถนนเป็นไงบ้างโอ้ ไม่มีไม่มีนี่เลยเนาะไม่มีคนสัญจรไปมาเลยนะผมนี่เป็นที่ปิดได้เลยนะเนี่ยดูดิ <laughs> เออนะผมแนะนำมาผมก็อย่ามาคนเดียวนะ อาจจะลองหลองหน่อยนะผมดูดิ ดูครับผมแต่ก็มีกล้องวงจรปิดไว้อยู่นะพี่น้องดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในดูนะ เฮ้ย ข้างในน่าจะเที่ยวได้อยู่มั้ง เนี่ยผมอ่านเดี๋ยวเรามาชมวัดนะฮะนี่ครับโอ้โหพี่น้องฮะ นี่เจดีอะไรเนี่ย ดู ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็หลังจากที่ผม ถามหาว่าไม่มีใครอยู่หรือเปล่าแบบนี้ผมก็ตอนนี้ผมได้เจอพี่เนี่ยผมที่ทำงานอยู่นี่แล้วเนาะ
ครับผม
ทำความสะอาดเนาะเออเมื่อกี้ผมเข้าไปดูนี่บอกเลยว่าสะอาดมากเลยนะ เราสามารถเดินขึ้นบันไดได้เลยใช่ไหมครับผม
ได้ครับได้ครับแต่ก่อนจะเข้าไปนี่ต้องถอดรองเท้าข้างนอกนะครับ
โอ้โห อ๋อถอดรองเท้าข้างนอกเหรอฮะอ๋อพื้นที่เห็นเขียนเตือนไว้อยู่นะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองเข้าขึ้นไปข้างบนนี่เนาะ
ครับผม ครับผมตามสบายครับ
นี่ครับผมแล้วก็จะเห็นหมอกแบบนี้เลยนะ โหดูฮะ คือตรงนี้ยังไม่สุดนะข้างล่างก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ครับอันนี้คือรังวัดหมดเลยครับ
แล้วโหอันนี้คือใช่หมดเลยเนาะ
ครับผม
แถวของพื้นที่วัดเนาะ
ครับ
แล้วตรงนั้นเราสามารถขับมอเตอร์ไซค์ไปได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้แต่ต้องต้องเอาลงไปแต่ทันทีพอพี่ขึ้นมาแล้วก็ต้องขึ้นมาทาง
อ๋อ
หลังจากที่เข้าตลาดครับ ต้องกลับไปทางฝั่งตลาดแล้วก็จะมีทางเลี้ยวขึ้นมา
โอ้โหสวยงามมากเลยนะ นี่ผมอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองขึ้นไปข้างบนหน่อยครับผมเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วก็ลงมาดูแล้ว
เมื่อกี้ผม
อ่า
ขึ้นไปเพื่อผมเข้าห้องน้ำหรือว่าไปไหนไม่รู้เมื่อกี้ผมตกเครื่องของผมไว้คนนึง
โอเคครับผมมา โอ้ติดกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้นี่ครับผมเนาะ ถือว่าดีมากเลยครับผมดูแล นี่ไงอ่ะเดี๋ยวเรา โอ้โห เราไปชมวิวกันนะ อันนี้คือสมเด็จย่าเนาะ มารอบนี้ขึ้นได้แล้วเนาะถอดรองเท้าไว้ที่นี่เนาะพี่เนาะ โอ้โหเสียงเสียงกล้องมากเลย มาครับผม โอ้โหตรงนี้ สะอาดมากเลยนะ ประตูมีการเปิดปิดทำเวลาอยู่เนาะ ดูครับผมอ่ะ นี่ เอา เราเข้าผิดทางใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองขึ้นข้างบนดูนะ นี่ผมโอ้โห มาครับผม เราเปิดให้เที่ยวทุกวันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับเปิดให้เที่ยวทุกวันครับ
ส่วนมากวันอาทิตย์แบบนี้จะเยอะอยู่เนาะ โอ้ยข้างบนเขามีภาพประกอบอยู่นะ โอ้ ต้องมีคนมาเที่ยวก่อนใช่ไหมครับถึงจะเปิดให้ดูอะไรต่างๆ
ไม่ครับคือเปิดไว้อย่างเงี้ยครับคือตั้งแต่เปิดมาเปิดตั้งแต่โมงเช้า
อ๋อ เอาสุดแล้วเนาะตอนนี้สุดแล้วเนาะ เอา
เอาวันนี้ห้องผมปิดครับเดี๋ยวโทษทีนะพี่
เปิด
สงสัยห้องผมปิด
อ๋อฮะ นี่ โอ้โห ข้างนอกอากาศก็ โอ้เราสามารถเดินเป็น
เดินเราได้ครับเดินเราได้
เดินรอบได้เลยเนาะ
ครับผม
ดูดิพี่น้องโอ้โห
แต่คุณเกียรตินี่ระวังด้วยมั้ง
ครับผม โอ้แล้วนั่นเจดีย์อะไรเนี่ย
อันนั้นน่าจะเป็น วัดไอ้นั่นครับวัดบรรทัดครับ
อ๋อ เป็นสาธารณะอยู่เนาะเราสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ครับได้ครับเป็นของสาธารณะอยู่
โอ้โหอันนี้ก็สูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะดูครับผม โอ้ อ๋อ โคแม่สลองนอกนี่เจริญมากเลยนะครับผม นี่ไง แต่นั่นคือสูงสูงเกินไปแล้วเขาไม่ขึ้นไปแล้วเนาะ
ขึ้นได้อยู่ครับแต่ข้างบนนี่มีกระดูกของสมเด็จย่าอยู่ชั้นบนสุดครับ
อ๋อเขาเก็บไว้ที่นี่เหรอครับผม
ครับผม
ไปเราลองไปดูหน่อยไหม
เลยครับ
ครับไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะผม โอ้ผมก็ตามหาคนเออ
ขอโทษครับ ผมนึกว่าเพื่อนผมอยู่นี่ผมก็เลยลงไปทำธุระอยู่ข้างล่างแป๊บนึงครับ
เห็น เห็น เห็นมีคนทำความสะอาดอยู่ผมก็
มาไอ้เจ้าไฟชุดตรงนี้ทั้งหมดไปไว้ในเนี่ย
เป็น เป็นชิ้นส่วนทั้งหมดเลยเหรอว่ายังไงครับที่
น่าจะมีแค่น่าจะมีแค่อาทิตย์นะ
โอ้อันนี้สมเด็จย่าที่
กระดูกของสมเด็จย่าอยู่ชั้นบน
อ๋อ
ขึ้นไปดูเลยครับ
ครับผม ไปไปเดี๋ยวนามไปเลยครับผมเดี๋ยวตามไป อ่า
แต่ข้างบนนี่อาจจะแคบหน่อยนะครับ ส่วนมากเขาขึ้นมาเขาก็แค่มากราบไหว้
แค่ อ๋อครับ โอ้โห
เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ
โอ้โหดูฮะ นี่เนาะ โอ้สวยงามเลย
นี่
อ๋อข้างบนนี่เราขึ้นมาแค่นี้เนาะ
ครับขึ้นมาที่กับไหว้นะ
ขึ้นมาดูแค่นี้เนาะไม่ไม่สามารถออกไปข้างนอกแล้วชมวิวแบบนี้ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออแต่ก็สะอาดดีนะก็นี่ไงมีคนดูแลเนาะ สะอาดมากเลยโอเคโอเคป่ะเดี๋ยวเรา ลงไปละอืมชั้นสามก็คือขึ้นมาดู แต่ชั้นสองสามารถชมวิวได้เนาะ
ถ้าตอนนี้เขาขึ้นมาแค่กลับไหว้สมเด็จย่าท่าน
อ๋อครับ โอ้โหเจดีย์นี่บอกเลยว่า ใหญ่มากเลยนะ ชั้นสองชั้นสามเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวเราลงแล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับผม เคยขึ้นไปหรือเปล่าฮะมาเที่ยวกี่รอบแล้วอยู่แต่ที่นี่แล้วก็กลับใช่ไหม เนี่ย ต้องมีคนแบบว่ายังไง เออแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นใครเลยนะเนาะ โอเคครับพี่ตอนนี้เดี๋ยวกลับแล้วนะผมไงก็ขอบคุณมากนะผมอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันหลังมาใหม่ครับผมเพราะว่าเห็นเพื่อนๆมาเที่ยวก็ เออมันก็งงงกันอยู่แล้วว่าถ่ายที่นี่ก็จบแล้วอ่ะเออ จริงๆมันน่าจะ
ขอโทษทีครับเพราะว่าผมอ่ะ เมื่อกี้เมื่อเช้าผมทำงานไม่เสร็จครับแล้วอยู่นี่ไหนครับผมก็เลยต้องลงไปทำงานข้างล่าง
ครับผมจริงๆมันน่าจะทำให้เดินได้หมดแบบนี้ก็ดีเนาะ นี่เขามาที่นี่ก็จบแล้ว <laughs> โอเคไปแล้วผมขอบคุณมากครับผม สวยนะเมื่อกี้ข้างในสะอาดมากเลยนะ โอ้โหตอนนี้คือ ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วโดนหมอกคลุมไปหมดแล้วนะฮะดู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 พี่น้องฮะ เออ ดูฮะ เต็มไปหมดเลย โอเค เป็นไง
สวย
สวยอยู่เนาะ โอ้โห หมอกเต็มไปเลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ